สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Canva นะครับบนคอมหรือว่าบนโน้ตบุ๊กผ่านเว็บไซต์นะและภาษาเขาไม่ได้เป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ตามนี้เลยอย่างแรกนะครับเมื่อเพื่อนๆอยู่ในหน้า Canva เรียบร้อยแล้วนะครับต่อให้จะเป็นภาษาอะไรก็ตามนะให้เพื่อนๆสังเกตที่มุมซ้ายมือทางด้านล่างนะครับที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเพื่อนๆให้เพื่อนๆกดเข้ามาได้เลย จากนั้นไปที่ตรงฟันเฟืองนะครับหรือว่า setting ตรงนี้ แล้วก็ในหน้านี้นะครับในส่วนของทางด้านขวาเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาครับผมจะมีเมนูที่เป็นช่องๆให้กดลงนะครับให้สังเกตช่องที่2นะครับหรือว่า language ตรงที่ลูกศรชี้ให้เพื่อนๆกดลงมาได้เลย จากนั้นให้เราเลื่อนหาภาษาไทยนะหรือในส่วนของช่องตรงนี้ให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่าไทยลงไปครับผม ปึ๊บเขาจะขึ้นภาษาไทยแบบนี้นะครับให้เรากดลงมาได้เลยปึ๊บแบบนี้ รอสักครู่หนึ่งนะครับเพียงแค่นี้นะครับเจ้าตัวหน้า Canva ของเพื่อนๆเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาที่เพื่อนๆเลือกไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองตรงนี้เราก็กดไปที่หน้าหลักตรงนี้นะครับและกลับไปใช้งาน Canva ได้เลยหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าติดปัญหายังไงเนี่ยพิมพ์พูดคุยไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาช่วยดูครับผมในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ